ทำไมต้องมองฉันแล้วยิ้มด้วย
อ๋อ ฉันแค่รู้สึกว่า พอมองคุณทีไรแล้วรู้สึกอุ่นใจทุกที
อุ่นใจเหรอ โถ่เอ้ยเฝิงตงตงแอบมาสวีทกับหนุ่มนี่เอง ใครบอกให้นายแตะเธอนะ
พี่อวินซู
ทำไมถึงซี้กันขนาดนี้
เราเป็นเพื่อนกันครับ แล้วพี่อวินซูล่ะครับ
อืม
ซีกับตงตงตั้งแต่ตอนไหนเหรอ
อืม
ก็ฉันเป็น
อืม เป็น อืม
เป็นผู้ปกครองเธอไง
อืม อืม นี่คุณอย่าไปเชื่อเขานะ กินไปกินไป นี่